กูส่องดิมีตรงไหนมีอัตตู หน้าหน้า
โอ้ย ตัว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 ติดตัวติด
เฮ้ยมีคนยิงกู
กี่ระวังเพื่อน
ตายแล้วตายแล้วโอเค
กำลังไปสมทบ
ไอพิซซ่าไอแอมพิซซ่า
หมายถึงมันหรือมึง
ไอแอมพิซซ่าตายไอแอมพิซซ่า ไอซ่าปะเนี่ย
ไอ้ซ่ากูขอโทษอืม
มึงใช่ไอพิซซ่าหรือเปล่า
ถ้าไอ้ซ่าในชื่อแบบที่เบียวกว่านั้นนะ
มีเบียร์กว่านี้อีกเหรอ
อืม
เฮ้ยคนคนคน
จี หลังเรา
นี่เหรอ
มีมีมี
กระสุนกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน
หน้ากูเลย
ปืนยิงไม่โดนเหรอวะ
ไม่โดน
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย เอาศูนย์ก่อนเพื่อน
เจ๊
จังหวะนี้
ไอ้กี่มันต้องยิงใครสักคนอยู่หรือเปล่าวะ
ใช่ข้างหน้าเราเนี่ย
เราจะชะล่าใจไปหรือเปล่า
ไม่ชะล่ามันมาแล้วนี่ไง
รับทราบกี่รอบก่อน
ดาวดาวหนึ่ง
ข้างหลังเต็มเลยหลบเข้าบ้านก่อนดีกว่า เอาเลยเหรอ
มันต้องบวกแล้วเพื่อน
ได้ดิ
นาทีนี้
มันลงไปยิงในน้ำเฉยเลย ไอ้กี่ระวังตัวนู้นกี่
เห็น มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรากูก็เก็บหมดอ่ะ
มันกระโดดมันมันอยู่ในน้ำเต็มเลยเพื่อน
โอเล่นเอาก่อนต้องค่อยๆ
ไอ้กี่กระกระสุนกูไม่เหลือแล้วเพื่อน
เห็นแล้วแล้วเห็นแล้วเป็นปลาโลมาอยู่ไหนเฮีย กูจะเอาปืนลูกโม่ไปก่อนนะพี่ชาย ต้องทำลายหลักฐานก่อน
โอ้โหวางตอนแรก
มันจะได้ไม่มีใช้
กี่ระวัง
โอเค กูจัดแล้ว
ไอ้กี่อย่าเพิ่งบุกเพื่อน
ไป จัดให้เพื่อนเคลียร์รอบบ้านเราก่อน
ไอ้กี่เสียงเท้า
หน้าหน้าเราเพื่อน
ข้างกูเลยนี่วะ เด็ดผู้
เจอละ
มีอีกตัว มันมีเสียงเท้าคู่เมื่อกี้
มันก็วิ่งมา ดาวดาวดาว มีคนวิ่งมาหน้าบ้านผมเลยเห็นไหมเนี่ย
เต็มเลยกี่
โบเล่เยอะจัด โบเล่ช่วยกูด้วยสองบนหลังคาหลังมึงกับเพื่อน
กูยิงอยู่ กูยิงอยู่เพื่อน
กูยิงไหน
นี่
เอาเอาฟังฟังเอาฟังฟังเพื่อนเอาฟังฟังเอาฟังฟัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไป ยากเกิน
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าตลกว่ะ ไอ้เหี้ยหันหาไม่ถูก
แม่งมีปู ไหนศัตรู
หน้าหน้า
ขอชกกรอบแบบกี้ไม่ไหวละ โอเค
โอ้ยใจเย็นนะ
หลบก่อนเพื่อน
เก็บอยู่เก็บอยู่ ป่านนี้แม่งไปเลย ในบ้านในบ้าน โอ้โห
ฮะ
ดับเบิลแชมป์
โอ้ มือขึ้นอย่างวะวันนี้ ขอบคุณชาบู ต้องรอจังหวะก่อนนะ
มันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่นี่
เฮ้ยมีคนยิงสไนด์มาเมื่อกี้
เดินเดินเข้าไปเลยโปรเลยเอ้ยอย่าอย่าออกออกซ้ายดีกว่าออก
กี้ลงไปแล้วเพื่อน
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ โปรเลยต้องซ้ายว่ะขวาไปมึงโดนนั้นอ่ะ
ไป ใช่ เข้าบ้านก่อน เชี่ยกี่มีเกาะวะโอ้ย
ลงแล้ว
เต็มแล้วอะกี่
ใช่เลย
รอบ้านแล้ว ไอ้กี่อะ อันตรายเกิน
โอ้โหแชมป์ว่ะ
โอ้โห
ชี้ แชมป์เฉย